เอาเอาเอา ไม่หลบเนาะ มาแล้วครับ รถด่วนพิเศษขบวนแปดนะครับ เชียงใหม่ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ นำโดย Daewoo สองห้าสามสองนะครับ ช้าอยู่สามสิบนาทีนะครับ
ที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรีผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงจากสถานีลพบุรีก่อนลงจากขบวนรถโปรดสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนั่งต่อประกาศเที่ยวล่องขบวนแปดจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีลพบุรีไปเราจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีอยุธยาสถานีรังสิตสถานีดอนเมืองไปสถานีต่อไปค่ะ
เข้าช้าออกโคตรไวเลยครับ ไปแล้วครับขบวนแปด ปิดท้ายด้วยสองห้าหนึ่งแปดนะครับ